วันนี้คนสนิทและครอบครัวรวมจำนวน 10 คนจะมีการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับผู้ชม โดยเมื่อวานนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสั้นๆนะครับ ยืนยันว่าวันนี้เนี่ยนะครับครอบครัวคนสนิทที่ลงชื่อไว้ 10 คนจะมีการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณและมีการเปิดเผยว่าทางครอบครัวคุณทักษิณได้มีการสอบถามเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษแล้วด้วยครับ เนี่ยครับเมื่อวานนี้นะครับนายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำกรุงเทพมหานครเปิดเผยเรื่องราวของคุณทักษิณนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีญาติ 10 คนก็คือวันนี้เนี่ยจะขอเข้าเยี่ยมคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งการเข้าเยี่ยมนะครับจะขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ต้องขัง มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลระหว่างที่เข้าเยี่ยม มีการเว้นระยะการเยี่ยมตามความเหมาะสมประมาณ 40 นาทีครับเหมือนกับนักโทษรายอื่นๆเลย ที่รักษาตัวในโรงพยาบาล จากนี้ไปจะมีการตรวจสอบและอนุญาตให้เข้าเยี่ยมเพิ่มเติมหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนอาการป่วยของคุณทักษิณนะครับอยู่ในระหว่างการดูแลของแพทย์ ขึ้นอยู่กับทางโรงพยาบาลและราชทัณฑ์ครับว่าจะได้กลับมาเรือนจำเมื่อไหร่ ขณะเดียวกันครอบครัวของนายทักษิณเองมีการสอบถามข้อมูล เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ ส่วนบุคคล ตอนนี้ทราบว่าอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมเอกสารที่จะขอพระราชทานอภัยโทษครับ ต้องจับตาวันนี้นะครับว่าบุคคลสำคัญคนไหนที่จะเป็น1ใน10 คนนะเป็นรายชื่อ10 คนที่จะได้เข้าเยี่ยมคุณทักษิณและแน่นอนว่าจะต้องมีนัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองครับ